กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET Arena เช็คก่อนเกม เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอเลือกคู่เด็ดๆ3คู่มานำเสนอให้ทุกท่านดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับเรามาเริ่มที่คู่แรกนะครับในเวลา 2:30 นนะครับเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอาร์เซนอลนะครับอยู่อันดับที่1ของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมดนะครับ21 นัดนะครับชนะ 16 เสมอ 3 แพ้ 2 นะครับมี 51 แต้มนะครับ5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 นะครับทางด้านแมนซิตี้นะครับอยู่ในอันดับ 2 ของตารางครับแข่งไปทั้งหมด 22 นัดนะครับชนะ 15 เสมอ 3 แพ้ 4 มี 48 แต้มนะครับ5 นัดหลังสุดนะครับชนะไป 3 แพ้ไป 2 นะครับ ถ้าในนัดนี้นะครับมีใครแพ้หรือใครชนะนะครับอันดับ 1 มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับอาร์เซนอลนะครับนัดหลังสุดสะดุดเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดแบบมีดราม่าไปนะครับ1-1นะครับสถิติในนัดนั้นนะครับอาร์เซนอลนะครับยิงไปทั้งหมด 23 ลูกนะครับเข้ากรอบ 7 ครั้งนะครับการครองบอลนะครับอยู่ที่ 70% นะครับการส่งบอลนะครับ590 ครั้งนะครับทางด้านแมนซิตี้นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านทุบแอสตันวิลล่านะครับไป3-1นะครับจากโรดี้นะครับนาทีที่4นะครับอีไคกุนโดกันนะครับนาทีที่39แล้วก็ปิดท้ายลูกที่3นะครับจากจุดโทษของริยาดมาเลสนะครับในนาทีที่ 45+1 อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้านัดนี้ซิตี้ชนะนะจะสามารถขึ้นมาเป็นที่1แทนอาร์เซนอลนะครับเพราะลูกได้เสียดีกว่าอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลนะครับบวกอยู่ที่28นะครับส่วนซิตี้นะครับบวกอยู่ที่34ฉะนั้นแล้วนะครับถือได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับนัดนี้นะถือได้เป็นบิ๊กแมตช์ประจำกลางสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับความสนุกนะครับจะอยู่ในระดับท็อปๆเลยนะครับไม่แพ้ศึกยักษ์ชนยักษ์ในถ้วย UCL แน่นอนนะครับหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับนัดนี้นะครับต่างฝ่ายก็ต้องการเอาชนะนะครับเพื่อขึ้นไปเป็นที่1ของตารางนะครับฉะนั้นแล้วนะครับใส่กันเต็มแน่นอนนะครับแต่ผมว่านะครับในนัดนี้น่าจะมี1ทีมแน่นอนนะครับที่ชนะนะครับแต่สกอร์อาจจะไม่ไหลไปไกลเท่าไหร่นะครับจบ90นาทีครับผมขอเลือกอาร์เซนอลนะครับจะเอาชนะไปด้วยสกอร์2-1มาที่คู่ที่2นะครับในเวลาตี 3นะครับเป็นฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะครับดอร์ทมุนด์นะครับอยู่ในอันดับ3ของตารางนะครับบุนเดสลีกานะครับแข่งไปทั้งหมดนะครับ20 นัดนะครับชนะ13 เสมอ1 แพ้6มี40 แต้มนะครับ5นัดหลังสุดนะครับดอร์ทมุนด์ชนะมาทุกเกมนะครับทางด้านเชลซีครับอยู่อันดับ10ของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมด22 นัดนะครับชนะ8 เสมอ7 แพ้7นะครับมี31 แต้มนะครับ5นัดหลังสุดนะครับชนะ1 เสมอ3 แพ้1นะครับ ดอร์ทมุนด์นะครับเข้ารอบมาด้วยอันดับ 2 ของกลุ่ม G นะครับจับฉลากมาเจอกับแชมป์กลุ่มของกลุ่ม E อย่างเชลซีนะครับจริงอยู่ครับว่าณตอนนั้นเนี่ยเชลซีจบมาด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับแต่ณตอนนั้นไม่ใช่เกรแฮมพอตเตอร์นะครับที่เป็นโค้ชนะครับแต่เป็นทางนะครับโทมัสทูเคิลนะครับที่ทำผลงานได้ดีเอาไว้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยจะทำผลงานได้ดีไหมนะครับในถ้วยใหญ่ใบแรกใบนี้นะครับที่เข้ามาคุมกับเชลซีนะครับสถิติทั้ง2ทีมนะครับเป็นทางฝั่งนะครับเชลซีนะที่ดูเหนือกว่าดอร์ทมุนด์นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าคือก่อนหน้านี้ไม่ใช่เกรแฮมพอตเตอร์นะครับนะฮะแต่ผมมองว่านะครับในนัดนี้น่าจะเป็นทางดอร์ทมุนด์นะครับจะสามารถเอาชนะไปได้นะครับจบ 90 นาทีครับดอร์ทมุนด์นะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์2-0 มากันที่คู่สุดท้ายนะครับในเวลาตี 3เช่นกันนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับคลับบรูซครับเปิดบ้านรับการเยือนของเบนฟิก้านะครับทีมดังจากโปรตุเกสนะครับคลับบรูซนะครับจบมาเป็นที่ 2 ของกลุ่ม B นะครับชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับมี 11 แต้มนะครับทางด้านเบนฟิก้าเนี่ยเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่มของกลุ่ม H นะครับชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 0 นะครับได้ 14 แต้มนะครับโดยชื่อชั้นแล้วนะครับ2ทีมก็ทำผลงานไม่เลวนะครับในถ้วยใบนี้นะครับคลับบรูซครับอยู่อันดับ4นะครับของลีกตัวเองนะครับส่วนเบนฟิก้าเนี่ยอยู่อันดับ1นะครับของลีกโปรตุเกสนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าผลงานโดยรวมของทั้ง2ทีมเนี่ยดูดีมีภาษีกันทั้งคู่นะครับผมเลยมองว่าหน้ากว้างที่สุดในนัดนี้ก็คือหน้าเสมอนะครับที่จะออกมาชัดเจนที่สุดนะครับแต่ถ้าจะให้ต้องเลือกจริงๆผมมองไปฝั่งทีมจากโปรตุเกสนะครับน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ในนัดนี้นะครับจบ 90 นาทีครับเบนฟิก้าเอาชนะไปด้วยสกอร์2-1 ช่วงสุดท้ายนะครับทีมเด็ดๆที่ผมจะเลือกให้ในคลิปนี้ก็คือ อาร์เซนอล ดอร์ทมุนด์เบนฟิก้า อาร์เซนอล ดอร์ทมุนด์ เบนฟิก้า